สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอุปกรณ์คู่กายสำหรับคนที่ แบกเป้เดิน แบกเป้เที่ยว ไม่ว่าจะเป็น ไปกางเต็นท์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือเป้ที่ผมใช้งานนะครับยี่ห้อนี้นะครับ ก็ ยี่ห้อนี้เขาจะมีเป้อยู่2ไทป์นะครับ เป้อันหนึ่งเป็นเป้สำหรับผู้ชาย อีกเป้ตัวนึงเป็นเป้สำหรับผู้หญิงนะครับ ที่เขามีแบบนี้เพราะว่าลักษณะ สรีระของผู้ชายและผู้หญิงไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับ ตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับ จะมีอยู่ก็คือ1ก็คือตรงกระดูกเชิงกรานเนาะจะไม่เหมือนกัน แล้วช่วงอกช่วงหน้าอกก็จะไม่เหมือนกันสำหรับผู้ชายผู้หญิงนะครับ แล้วก็ไซส์เป้ก็จะไม่เท่ากัน ไซส์เป้ผู้หญิงจะเป็นไซส์ที่เล็กกว่าหน่อยนะครับ สำหรับข้อดีของเป้ตัวนี้คือจากที่ใช้งานมานะครับ ก็คือแบกเดินแล้วก็หลังจากปรับให้เข้ากับตัวเราเรียบร้อยนะฮะ อาการปวดเมื่อยหลังหรืออะไรเงี้ยนะครับไม่เจอนะเวลาที่ แบกเป้เดินเนาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมเลือกมาก็คือมีข้อดีก็คือเป็น มันจะเป็นโครงแข็งนะครับ แต่ว่ามีตรงที่เป็นตัวระบายอากาศทำให้ เราไม่ร้อนเวลาที่เราแบกเดินนะครับ สำหรับเป้ตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นเป้ผู้หญิงลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตรงที่ เป็นกระดูกเชิงกรานนะครับเขาจะออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับ เป้ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับก็จะไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นลักษณะของการเป็นแผ่นสไลด์นะครับ แล้วก็มี ตรงที่ปรับไหล่นะครับ ตรงที่รั้งไหล่นะครับว่าเพื่อที่จะ control ให้เป้ไปอยู่โน้มไปข้างหลังหรือมาข้างหน้าติด แผ่นหลังก็มากขึ้นนะครับเพื่อความสมดุลในการเทียบแบบนะครับ สำหรับการใช้งาน เป้ทั้งสองใบนะครับ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยก็ ไม่ผิดหวังในการ แบกแล้วก็ เดินนะครับ ส่วนที่น่าผิดหวังของเป้ ตัวนี้นะครับ ก็คือ เป้เขาจะมีการเคลือบกันน้ำมานะครับ เขาจะมีสารเคลือบกันน้ำคล้ายๆกับเต็นท์ครับ คล้ายๆกับเต็นท์นะครับด้านในเขาจะเคลือบกันน้ำ แต่หลังจากผ่านไป2ปีนะครับ เป้ตัวนี้ ได้ใช้งานแค่ประมาณ2ครั้งเองนะครับ แล้วก็ติดโควิดนะครับ ติดช่วงโควิดก็ไปไหนกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป้ก็ถูกเก็บนะครับอยู่2ปีนะครับ ในห้อง อุณหภูมิบ้านเราตามปกติครับ ก็ประมาณ 25 ถึง 33 34อะไรประมาณนั้น นะครับ ปรากฏว่าตัวโค้ทที่มีอยู่เนี่ยลอก ทั้ง2ใบเลยนะ อายุเป้พอๆกันนะครับลอกทั้ง2ใบนะครับ ก็นี่ก็เป็นจุด หนึ่งที่ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เป้ยี่ห้อนี้ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันนะ แล้วก็ ถ้าใครสนใจนะครับแล้วก็จะดูอยากจะดูนะครับเป้คือผมต้องบอกว่า ต้องไปลองนะเป้ต้องไปลองนะครับ ไปลองเองใน ที่ร้านที่เขาขายนะครับร้านที่ขาย ผลิตภัณฑ์ outdoor นะครับก็มีหลายที่ที่นำยี่ห้อนี้เข้ามาจำหน่าย ไปลอง สะพายนะครับใส่ของใส่น้ำหนักแล้วก็ลองสะพายลองแบกเดินอยู่ในร้านว่า ความสบายหรืออะไรเงี้ยมันเข้ากับตัวเราไหมนะครับรุ่นไหนที่ใช้งานแล้วก็เข้ากับตัวเรา วันนี้เรามี เรื่องมาอัปเดตกันประมาณนี้นะครับ concern ข้อดีข้อเสียนะครับของเป้ยี่ห้อนี้ มีอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมจะพยายามหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ